สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Sport Unlock ครับ ปลดล็อกวงการกีฬานะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันเหมือนเดิม ประเด็นที่เราพูดถึงวันนี้เนี่ยแหมก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของผู้จัดการทีมฟุตบอล บางคนเนี่ยหินมากแข็งโป๊กเลย พลาดเท่าไหร่ก็ไม่ปลด บางคนพลาดนิดเดียว ปลดเลย วันนี้พี่สรันจะมาให้คำตอบ พี่สรันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราเหลืออยู่สองคน
ใช่ครับ
โปรชาวหนีไปอเมริกา
โปชาวไปเที่ยว
พาลูกศิษย์ไปเข้า Q School Final Stage
ใช่ ใครที่ไม่ได้ทราบเรื่องนี้โดยละเอียดย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ ว่าแกทำงานตรงเนี้ยอุทิศตนมาเนี่ยยี่สิบ ปี
กว่า
เจอคนเดียว
เจอคนเดียว
มันยากมาก ยากจริงๆนะครับ
ยากมาก ครับ
และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เรื่องราวของผู้จัดการทีมพี่สรันเนี่ยโดยตรงเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเคยอยู่ในกระบวนการนี้มา วันนี้เราจะมีอักษรย่อด้วย ให้แกมาอธิบายฮะพี่สรันครับ เราเห็นลิเวอร์พูลเตะอย่างเงี้ยเก้านัด <laughs> สิบสอง แพ้เก้าถ้าเป็นปกติไทยลีกก็ปลดแล้ว
อืม
โดยที่ผ่านมากระบวนการปลดเนี่ย มันเป็นยังไงฮะ ในบอลไทย
อืม
มันมีกระบวนการแบบไหน
ถ้าพี่บีอยากจะเข้าใจกระบวนการในการทำงาน พี่บีต้องเข้าใจโครงสร้างของแต่ละสโมสร
โอเค
ซึ่งแต่ละสโมสรเนี่ยที่เท่าที่เห็นอยู่มันจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างที่มาจากเอ่อควบคุมโดยบริษัทล้วนๆที่มีประธานกรรมการบริหารโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีก็จะมีเอ่อโปรโตคอล
โอเค
บางอย่าง
สร้างขึ้นมาไว้
สร้างขึ้นมาไว้ถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่ในสมัยก่อนที่ว่าเอ่อเป็นขององค์กร
อืม โอเค
เช่น เช่นของกองทัพของของรัฐวิสาหกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็จะสิทธิ์ขาดทั้งหมดก็จะอยู่คนที่ทางกองทัพหรือน่าส่งมาที่เรียกว่าเป็นเป็นประธานโครงการนั้นๆในวันนั้นในในในฤดูกาลนั้น
โอเค ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับประธานทีมไม่เกี่ยวเลยเป็นคนที่อยู่
ไม่เกี่ยว
head ของ head อีกที
ประเทศไทยเป็นอย่างนี้พี่บีประเทศไทยอ่ะทุกวงการอ่ะมันมีคนจริงกับคนจริงกว่า
โอ โอเค
เฮ้ยฉันเป็นคนทำงานจริงนะใช่เอ้ยแต่ขอโทษนะเวลามีเรื่องอะไรเนี่ยมันมีคนจริงกว่าคนอยู่ข้างหลัง
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าไอ้คนนั้นเอาไงเราก็ต้องเอาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามพี่บีชัดๆเนี่ยตรงโปรโตคอลถ้าแบบโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมเป็นวาระว่าเออตรวจสอบผลงานนะเอาผลงานมามามาว่ากันแต่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
เค พี ไอ เนี่ยมันถูก set up เบื้องต้นหรือเปล่า
อืม
ว่าสามเดือนประชุมทีสองเดือนประชุมทีหรือที่เรียกว่าเป็นประชุมวิสามัญซึ่งมันจะกลายเป็นวิสามัญฆาตกรรมทุกครั้งอะ
ครับ อืม ใช่
<laughs> คือพอเป็นวาระวิสามัญเรื่องอะไรเรื่องฆ่ามึงนั่นแหละเออเพื่อจะให้ออกไป
อืมอืม ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยการที่ที่ในไทยที่ได้เห็นมาเนี่ยก็คือจะแตกต่างกับเมืองนอกนิดหนึ่งตรงที่เมืองนอกก็จะมีทีมงานทำงานลับๆในการที่จะไปสรรหาคนมารองรับอยู่แต่ของไทยเนี่ยจะเป็นแบบประเภท
อืม ครับ โอเค โอเค
play by ear ขออนุญาตยืมนายกหนู
อุ้ยโอ้โหคำศัพท์ใหม่ด้วย Play by ear
<laughs> play by ear เล่นด้วยหู
ซึ่งซึ่งเกิดเพิ่งเกิดขึ้นที่หาดใหญ่
<laughs> ก็คือว่าตัดสินการเฉพาะหน้า
อืม
นี่พูดแบบแบบไม่เขินนะ พวกเราอยู่ในวงการแล้วก็รู้กันดีนะ โดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ในในสโมสรแบบเดียวกับที่ผมอยู่มาเนี่ย
อ่า
พี่บีการตัดสินใจจะเปลี่ยนยิ่งกว่าไอ้ roller coaster อีกไอ้ไอ้ไอ้
โอเคโอเค
อ่า เริ่มต้นขึ้นมาคุยกันไว้ว่าแม่งเอ้ยถ้าวันนี้เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวจะตัดสินใจแบบนี้นะ
อืม
เล่นไปสิบนาทียิงเขานำไปสองศูนย์
ครับ
พลิกละ
อืม
เพียเริ่มเริ่มพลิกละ
อืม
เปิดมาครึ่งหลังเอามายิงเนี่ยแซงนำสามสองไปเฮ้ย
เป็นฝ่ายตามหลังบ้างฮะ
กลับอีกแล้ว
กลายอีกทาง
กลับอีกทางละเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ารูปแบบจริงๆอ่ะ มันตอบได้สองแบบ
อือฮึ
ก็แบบปกติคือก็ทำแบบปกติ มีคนชัดเจนประธานเทคนิคบ้างอะไรบ้าง ก็แบบ
โปรโตคอลพร้อม
แบบไม่ปกตินี่ก็จะมาจาก คนจริงกว่า
ที่อยู่ข้างหลัง
ที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งคนจริงกว่าจะเล่น by ear แทนที่จะ one ear หรือ two ear อีกเรื่อง
ถ้าเราถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเอ่อในในเคสแบบเนี้ย ฟุตบอลไทยก็คือมักจะเป็นแบบสองมากกว่าแบบหนึ่ง
ก็ถ้าพูดแบบไม่เกรงใจอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องแบบประเภท ผมใช้ขอโทษนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ต้องกระแดะกันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นอย่างนี้แหละ ก็ให้มันรู้ไปชัดเจนว่าโถเอ้ยเอาอย่างนี้พี่บีจะเอาอะไรกับฟุตบอลไทยก็พี่เนก็นั่งข้างล่าง
โอเค
มีพี่เคยเห็นไหมจอห์นเฮนรี่ไปนั่งข้างล่าง พี่เคยเห็น
ไม่มี
เซอร์จิม
ไม่มี
เป็นมัน
แม้แม้กระทั่งแฟนบอลสเปอร์ใหม่ๆบางคนนะหรือว่าแฟนบอลฟุตบอลทีมอื่นอ่ะบางทียังไม่รู้เลยว่าเจ้าของจริงๆของสเปอร์เนี่ยมันไม่ใช่แดนนี่เลวี่ที่เพิ่งออกไปนะ
ใคร ถูกต้อง
เออ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราอ่ะมันจะเต็มไปด้วยเรื่องที่เป็น unique จริงๆแล้วเขียนหนังสือได้เป็นร้อยเล่มอ่ะ
อือฮึ
ความไม่เหมือนกันเนี่ยมันมีส่วนสำคัญทำให้ฟุตบอลไทยอ่ะ มาถึงทุกวันนี้ดีหรือดีหรือชั่วไม่รู้นะ
ครับ ครับ
แต่เขามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าการบริหารงานที่สุดจะ
อืม
unique สุดจะพิเศษมากๆ
อืม
ที่มาถึงทุกวันนี้
มีความพิเศษไม่เหมือนที่อื่น
ไม่มีแล้วผมว่าที่อื่นก็ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีแล้วผมผมจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นธรรมเนียมของ Southeast Asia ป่ะ ก็ไม่น่าใช่นะ
มันคล้ายกันทุกชาติเหรอผมว่าไม่นะ
ไม่ผมผมก็ไปดูลีกอื่นมานะเขาก็จะมี
อ่าอ่า
จะมีความไม่เหมือนกับเรา
ครับ
ในหลาย ๆ เรื่องนะ
ครับ
อ่า ซึ่งซึ่งไอไอเรื่องของการที่ทาง big boss หรือประธานสโมสรเนี่ยลงไปนั่งกำกับเองด้วยเนี่ย ผมว่ารักษาไว้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบหนึ่ง
อืม อืม <chuckles> ของประเทศไทยเป็นจุดขายอีกทางหนึ่งซึ่งไม่มีใครรู้นะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ อ่าจริงๆนะ
เมืองนอกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราเป็นแบบนี้
อ่าจริงๆน่าจะโปรโมทให้มันถึงถึงไปเลยว่าเนี่ยพี่แป้งก็นั่งนะ
อืม
พี่วิ ก็เคยนั่งนะ
เมืองทอง
อ่าพี่วิเมืองทองก็เคยนั่งพี่เนนั่ง
คุณแป้งก็ การท่าเรือโอเค
ใช่ใช่แล้วก็จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ระดับประธานสโมสร ก็เป็นคนที่ถูกส่งมาให้ดูแลกำกับ ซึ่งมองในแง่ดีว่าท่านเอาใจช่วย
อืม
ลงไปช่วยนะแต่สำหรับผมนะ
ครับ
ผมเคยค้านแรกๆเลยนะตอนนี้มาทำงานอ่ะผมบอกว่าอย่าทำได้ไหมอ่ะแต่สักพักหนึ่งแล้วเขาไปอยู่ในบริบทเราเข้าใจพวกเขาอ่ะ
อืม อา
เราเข้าใจพวกเขาอ่ะ
ครับ
เคยคุยกับพี่เนพี่เนบอกน้อง พี่ลงทุนตั้งเป็นเป็นร้อยล้านว่ะ ขอพี่ไปนั่งดูใกล้ๆหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ
อ๋อ โอเค
พี่เนเขาก็พูดชัดเจนอ่ะเขาพูดชัดเจนแล้วก็ผมว่าเป็นประโยคทองที่
โอเค
ต้องให้เกียรติท่านอ่ะว่าท่านท่านเห็นอ่ะ
ครับ
ถ้าตราบใดที่ท่านไม่สั่งเปลี่ยนตัว ท่านไม่สั่งให้วิงแบ็กเติมเกมรุกอะไรอย่างนี้นะ
อา ๆ ๆ ๆ หรือ Wing back inward
เออผมว่า เออผมว่ารับได้นะรับได้
เออ รับได้
รับได้นะ
อืม
เออซึ่งพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้มันจะหายไปนะ
ในอนาคตคิดว่ามันจะหายไหมครับ?
ต้องหายสิต้องหายดิ
คือถ้าอย่างกระบวนการการปลดของ ของต่างประเทศเนี่ย
อืม
หลายทีมเขาก็จะเรียกมาหมดเลย
อืม
ทั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือประธานเจ้าของทีมอะครับมันจะมีเจ้าของทีม
อืม อืม
ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ถูก
แล้วก็จะ เดี๋ยวเนี้ยมันตำแหน่งมันโยะ
sport director โน่นนี่นั่นเออ
อา จนสุดท้ายเนี่ยมาโหวตกัน
เอ็ม ดีฟุตบอลตั้งชื่อสารพัดชื่อขึ้นมา
อือฮึ ครับ ๆ
เอ่อ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเพราะกฎหมายกีฬาจริงๆมันก็เล่มเดียวกันนะนะ
อา
ว่าใช้กฎของฟีฟ่ายังไงก็ตามแต่ว่า ในบริบทแบบไทยๆอ่ะดังนั้นการที่จะให้คนออกจากงานอะไรก็แล้วแต่เราเราเราไม่ได้เข้มเหมือนกับ ของยุโรป
ครับ
เรายังเป็นระบบไทยๆอยู่เพราะฉะนั้นความยุ่งยากในการตัดสินใจอ่ะมันก็ก็น้อยหน่อย
อื
น้อยหน่อยอืม
ม ไบเบิลเดียวกันนะ
จริงๆไบเบิลเดียวกัน
มาจาก แบบเดียวกันด้วย
เขาบังคับให้ใช้ไบเบิลเดียวกันแต่แต่เราอะคนที่เสียประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เคย
อาแต่
exercise
อืม
สิทธิ์นั้นๆเพราะว่ากระบวนการจะเข้าถึงสิทธิ์นั้นๆเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ต้องมีผู้รู้ช่วยทำ
ครับ
พอมีผู้รู้ช่วยทำก็เสียเงินแพงๆ
อืม
ในการที่จะ protect สิทธิ์ของเราเอง
ครับ ๆ
แต่ว่ามันก็มีหลายๆครั้งในอดีตที่ผ่านมาที่นักฟุตบอลเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกรอนสิทธิ์
อืม
แล้วเขาเข้าเขาเข้าถึงเขาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นั้นๆเขาก็เลยใช้สิทธิ์นั้นๆก็ก็จะได้จะพบเห็นได้ว่า
อืม
พวกเพื่อนพ้องน้องพี่เราที่อยู่ในสโมสรพอเอาเขาจริงๆแล้วอ่ะ ก็จะดื้อแพงไม่ได้หรอก
อื
ดื้อไม่ได้อืม
มๆ เพราะว่าเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้แล้ว
ต้องเคารพเขา
ทีนี้ผมขอข้อหนึ่งก็คือ อาทิเช่น
อ่า
การปลดโค้ชในไทยลีกที่ผ่านมา
อ่า
ขอยกสักเคสแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ่า
ว่า เอ่อ จะปลดคนเนี้ยด้วยเหตุผล อะไรบ้างครับ ก่อนที่จะเป็นกระบวนการไปแจ้งยังตัวของ นักกีฬา เอ่อ ตัวของโค้ชไปแจ้งยังทีม แล้วก็ไปแจ้งยังสื่อมวลชน แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการ เส้นทางมันมายังไงก่อนที่จะแบบ
เออ
เฮ้ย โอ้โห เราต้อง สมมตินะครับ พี่รันบอกว่า โอ้โห วันนี้ต้องไปปลดโค้ชสอเสืออย่างเงี้ย ออกจากทีม ทั้งๆที่รักมันมากเลย แต่มันถึงเวลาแล้ว
อ่ะ
เออ ต้องทำยังไงบ้างฮะ กระบวนการเลย
อ่า เท่าที่สังคมได้เห็นเท่าที่ประชาชนคนที่ติดตามฟุตบอลไทยได้เห็นก็คือ
ครับ
ก็แน่นอนแหละว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องมาจากผลงาน
เป็นลำดับที่หนึ่ง
ลำดับที่หนึ่งเลยเพราะถ้าเกิดผลงานดีๆมันจะเป็นเกราะป้องกันเขา
แต่บางที่เขาปลดผลงานดีเขาก็ปลดนะ
อันนั้นเรียกว่าใจคอ
ทมินชาติ
ใจคอ โอ้ใจคอทำมีหนีในชาติ
อำมหิตอันนั้นอำมหิตอำมหิตเออ
แล้วก็ต้องยอมรับว่ามองได้ไกลกว่าเรา จริงหรือไม่จริงไม่รู้อ่ะ
อ่าอ่าอันนี้
เขาอาจจะมองว่าเออฉันจะมีความจำเป็นว่าฉันต้องไปเอเชียต้องนี่นั่นน่ะซึ่งอันนี้ไม่ตอบโจทย์
มุมมองผู้บริหารแต่ละคนน่ะ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อืม
ซึ่งที่ผมบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้นั่นแหละ <laughs> คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือคือข้อมูลที่ที่ ไม่มีใครสามารถจะพึงรู้ได้ครับพี่บีครับดังนั้นเนี่ยไอ้ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากแบบข้อมูลอันมิพึงจะต้องพูด
ครับ อืม อืม
เช่น คุณ ได้ก้าวข้ามเส้นบางอย่างเช่นคุณได้ มีเรื่องอื้อฉาวกับภรรยานักเตะคุณได้มี
อ๋อ โอเค
เรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องการพนันขันต่อการล้มบอลการนู่นนี่นั่นซึ่งทางฝ่ายบริหารเขาสืบทราบมาโดยชัด
อืม สังคมเป็นเรื่องที่สังคมไม่ยอมรับ
ดังนั้น อ่าแล้วเราพูดไม่ได้เพราะเราจะเสียหาย
โอเค
ดังนั้นเนี่ยตัวตัวตัวผลงานเนี่ยเป็นตัวเกราะป้องกันอันวิเศษ
ครับ
แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเขาเห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดความเสียหาย
อืม
เขาก็ย่อมจะเรียกร้องหาดาบอาญาสิทธิ์
ครับ
เครื่องประหารหัวเสือมั่งหัวหมามั่งก็ว่ามาประมาณอย่างนี้
อ่า ครับครับ
เอ่อแต่ถามว่า why ไม่สำคัญเท่ากับ how
อืม
คือไอ้เรื่องทำไมเนี่ยมันพูดไม่ได้แต่ how เนี่ยโอ้โห
เต็มไปหมด
สารพัด อุ้ยขำๆเยอะแยะถึงบางทีเราจนถึงวันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำอย่างนั้นทำไปทำไม
อืม
จริงๆไม่ต้องไปยกตัวอย่างของไทยให้เสียกำลังใจกันเล่นน่ะอย่างอย่างสเปอร์
โอเค
มูรินโญ่พาสเปอร์เข้าชิง
ครับแต่ปลด
จะปลด
อืม
ก็จะเข้าสู่นัดชิงนะแต่ยอมปลด
ใช่ ครับ
ซึ่งสเปอร์ก็ก็ไปจริงๆ
ก็แพ้
ก็แพ้จริงๆอย่างเงี้ยก็จะว่าใครจะว่าคนปลดจะว่าคนถูกปลดมันก็พูดยากเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
อ่าก็ถึงบอกว่าไอ้ why นะบางทีเราไม่ค่อยรู้อะแต่เราเห็น
อืม
how แล้วเราขำ
How เท่ากับว่า
ปลดยังไงเออ
how เนี่ยคือปลดยังไงมากกว่า
วิธีการปลดยังไงซึ่ง
ก็เลยจะต้องคุยกันข้างในก่อนกับผู้บริหารต่างๆครับ
กระบวนการปกติใช่ไหม กระบวนการปกติก็คือ ก็ ถ้าเป็นสโมสรที่มีการทำงานที่เป็นกรอบชัดเจน
อ่า ครับเอาเอากรอบชัดเจนเพราะประเทศไทยไม่ค่อยชัดเจน
เอ่อ <laughs> เลยนึกยากเลย
<laughs> เนี่ยเนี่ยทำไมถึงนึกยากครับผู้ชมก็เพราะว่ามันต้องชัดเจนไง
<laughs> กรอบมัน ใช่กรอบมันชัดเจนมีคนทำงานชัดเจนมีการตั้งทีมงานอย่างเป็นสากล
อ่า ครับ
นะครับเต็มรูปแบบมาแล้วก็เป็นเป็น ดี เอ็น เอ อะเป็นประเพณีอะ
ประมาณ มันประมาณกี่คนพี่แบบเนี้ย
เอ่อเอาเข้าจริงๆแล้วอะมันก็ไม่ได้พลุงพลังหรอกไม่ถึงมามันไม่ได้เหมือนกระทรวงมหาดไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ต้องถึงสิบคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่แต่คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็จะมาจากฝั่งของฝั่งบริหารแน่ๆแหละ ซึ่งฝั่งบริหารเนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งผู้ถือหุ้น ถูกไหม
อ๋อ
เพราะเขาแยกกัน
ครับ
กระบวนเหมือนเหมือนบริษัทในไทยอ่ะกับบอร์ดผู้ถือหุ้นกับบอร์ดบริหารมันคนละบอร์ดกัน
อ่า
ซึ่งบอร์ดบริหารนั่นแหละจะมานั่งต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปของขององค์กร
ครับ
ซึ่งองค์กรฟุตบอลก็หลักการเดียวกัน
อืม
ในเมื่อเราใช้กฎของฟีฟ่าเหมือนกัน
อืม
ดังนั้น ดังนั้นบอร์ดบริหารก็จะแยกออกมาเป็นหลายๆภาคส่วน
ครับ
เช่นอ่ายูดูแลเรื่องของการพัฒนาเทคนิคนะ
อืม
บางคนเอาเอาเอาคนพัฒนาเทคนิคไปครอบการทำงาน บางคนแยกจากกัน
ที่เขาเรียกประธานเทคนิคใช่ไหม
อ่าคือไม่เหมือนกัน
อ่า ครับ
ถ้าเรามองว่าเป็นเหมือนกับ organization chart ออกมาเนี่ย
อ่าฮะ
บางทีบอร์ดบริหารเนี่ยเขาก็ตั้งเป็นฝ่ายการเงินใช่ไหมฝ่ายการเงินฝ่ายกฎหมายฝ่ายต่างประเทศฝ่ายสิทธิประโยชน์บลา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 ซึ่งฝ่ายฟุตบอลเนี่ยจะเป็นหนึ่งแขนงแน่ๆก็แยกออกมาจากกัน
อืมฮึ อืม
ซึ่งฝ่ายฟุตบอลเนี่ยก็ทำได้สองสามแบบ
ครับ
แบบแรกคือเอาฝ่ายเทคนิคเนี่ยไปครอบซะ
อืม
แล้วก็คือให้ทางเอ่อ head coach ของแต่ละชุดเนี่ย ขึ้นไปรายงานกับเทคนิค
อยู่ภายใต้นี้ ก็เหมือนกับอาร์เนอร์ชล็อตอยู่ภายใต้ของริชาร์ดฮิล
อ่าใช่
แล้วริชาร์ดฮิลก็อยู่ภายใต้ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอีกที
ถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องหรืออีกอันหนึ่งเขาบอกเขาแยก
ครับ
การพัฒนาคือการพัฒนา
อืม
กับการทำงานจริงคือการทำงานจริง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็จะ report โดยตรงกับ ซี อี โอ
อื
อ่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวพันกับประธานเทคนิค
ม ครับ
อ่าเป็นเป็นแค่อีกแบบนี้
อ่า ก็สมมุติว่าแบบนี้ก็คืออ่าแอนโทนีฮัดสันไปรายงานมาดามเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ต้องผ่านเดอะตุ๊กพี่ตุ๊กกับอ่าอาจจะหลังอ่าแบบนี้นะตัวอย่าง
อ่า อ่า เอาเอาตอนตอนที่เป็นอย่างนี้อ่ะตอนนี้เป็นอย่างนี้
อ๋ออ๋ออันนี้ยกตัวอย่าง
เอายกยกตัวอย่าง เอาชัดๆแต่ว่าอ๋อผมนึกว่า
<laughs> ชนะทีเก้าอี้อยู่ครบ
อ่าแล้วเวลาตอนตอนตอนเวลาปลดคนเดิมจะเป็นขั้นดีนี่แต่พอขั้นใหม่ๆมาจะมี
ผมชอบ อ่า
shortcut เงี้ยเหรอ อันนี้ถามถามก็ตอบถามก็ถาม
ใครรู้พิมพ์มาด้วย
<laughs> อ่าโอเค
<laughs> ทีนี้พอประชุม
อ่า
คนไม่เยอะใช่ไหมฮะ
แล้วแต่โครงสร้างโครงสร้างทีมคือเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วพวกนี้เขาไม่ได้นับคะแนนเสียงกันหรอกเขารู้กันอยู่แล้วว่าว่าเออ
อ่า อืม รู้อยู่แล้ว แล้วปกติพี่
อืม
คนทุบ
อืม
ไม่เอา
อืม
ใคร
ก็ก็ตามโครงสร้างนี่เราพูดถึงโครงสร้างใช่ไหม
โครงสร้างจริงๆ
อ่าโครงสร้างจริงๆที่มันพึงจะเป็นใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าฐานการทำงานตรงนี้ถามว่าถ้าบริบทของมันนะได้ถูก ตราไว้อย่างชัดเจนว่าประธานเทคนิคคือคนที่มีสิทธิ์ที่จะดูแลความเป็นไปทั้งหมด
ครับ
ก็ประธานเทคนิคเป็นคน เคาะ
เคาะมา
อ่าเป็นคนเคาะ
อืม
ซึ่งซึ่งประธานเทคนิคจะมีทีมงานอีกสามคนเจ็ดคนเลยก็แล้วแต่ไม่เกี่ยว
มันเจ็ดเนี่ยมันมาเป็นหนึ่งแล้ว
การนับคะแนนเสียงส่วนใหญ่มันจะไปนับตอนเรื่องบอร์ดผู้ถือหุ้น ว่า
มันไม่เกี่ยวกับการปลดตรงนี้
ไม่เกี่ยวกับการทำงาน
อื
พวกนี้คือมันจะใช้วิธีการนับนับโหวตทุกครั้งในการทำงานมันไม่ได้หรอก
ม ใช่ใช่
เออ
นะ
อ่าทีนี้อันนี้ก็รูปแบบหนึ่งก็อีกรูปแบบหนึ่งก็ยังเป็นกรอบการทำงานแบบปกติอยู่นะแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ อ่า
ถ้าเป็นอย่างที่เมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างชัดๆก็คือว่าอ่ะคนนั้นเขาไม่เอา
อ่า
คนนั้นเขาไม่เอาทางนั้นตรงนี้ก็ไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าเขาไม่เอาก็คือไม่เอา
อืม
อ่าอย่างที่บอกอะฮะพี่บีว่าพอเก้าสิบเก้าเราพูดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนคือผลงาน
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดกันเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างเนี่ยเราลีฟไว้ก่อน
อืม
ในฐานะที่ไม่เข้าใจ
ครับ
<laughs> ละไว้ในฐานะที่ไม่เข้าใจ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่าผลงานในเรื่องของกีฬามันไม่ใช่แพ้ปุ๊บมันโชะป๊าบหรอก
อืม
มันก็มีกระบวนการของมันอยู่ต่อเนื่อง
อืม อือฮึ
แล้วในหลายๆครั้งที่ผมยังดีใจอยู่นะ
ครับ
ว่ากระบวนการการตัดสินใจทางการกีฬาเนี่ยมิได้ขึ้นอยู่กับผลงานแต่เพียงอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ผลขึ้นอยู่กับรูปแบบด้วย
รูปแบบก็คือรูปแบบการฝึกซ้อมสะท้อนไปถึงรูปแบบการแข่งขันแล้วค่อยสะท้อนเข้าไปสู่ผลการแข่งขัน
อ่า ถูก ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องดังนั้นรูปแบบในการพัฒนาเนี่ยจะเร็วจะช้าหรือแล้วแต่เนี่ยผมยังดีใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาเสมอ
อืม ครับ
มิผมผมก็ยังเท่าที่ผมเกี่ยวข้องมาก็คือว่าผลงานบางทีมันแพ้เนี่ยมันแพ้ในเกมมันแพ้เพราะจังหวะ
อืม
มันแพ้เพราะเกิดบางเหตุอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าที่รูปแบบมันพัฒนาขึ้นนะบุกเขาตลอดนะแต่มีเกิดเหตุบ้าๆบอๆเกิดได้แต่อย่าบ่อยแต่พูดถึงแต่บ่อยแต่บ่อยก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ
ครับ อา ซึ่งมันเกิดได้แหละในวงการฟุตบอลและกีฬาต่าง ๆแต่อย่าบ่อย <laughs> บ่อยก็ไม่เอานะเออ
เออบ่อยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ
ครับ
เคยมีโค้ชของของผมรุ่นหนึ่งก็ก็ถามว่าในแง่ที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ย
อือฮึ
เราอยากได้ทีมที่เล่นดีแต่แพ้หรือทีมที่เล่นไม่ดีแต่ชนะ
เออ <laughs>
เป็นประโยคทองเมื่อนะ
เออ เนี่ยเนี่ย
เออ
มัน มันเหมือนปัญหาโลกแตกเหมือนกัน
เออเออ
ชอบกันแบบไหนครับ?
พี่ครับ
<laughs> เราอยากชนะอยู่แล้ว
เราก็อยากชนะอยู่แล้ว
เออแต่เล่นแล้วแบบแฟนบอลโห่ แต่ชนะ
เออ
แต่คนมาดูผลลัพธ์นะ
ดูผลลัพธ์จริงๆนะ
อือฮึ
คือมันต้องแต้งต้องแต้งถูกเขานำไปสองศูนย์ แปดสิบเก้านาทีแล้วมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะชนะ
ครับ
ตอนจบคนซื้อไอ้ไอ้ไส้กรอกปิ้งกลับบ้านสบายใจ
อาสบายใจ มันชนะอะ
เออมาชนะแต่เล่นดีดีถล่มชนเสาชนคานชนเสาชนคาน
อือ ๆ
แต่ก็สุดท้ายก็แพ้เนี่ยก็อย่าบ่อยอย่าบ่อย
อย่าบ่อย
อย่าบ่อย
อืม
เออนี่ก็เลยตอบตอบได้เท่าที่จะตอบได้ว่ากระบวนการในการปลดโค้ชมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือมันไม่มีไม่มีข้อตายตัวพี่บี
แล้วมันก็ไม่ใช่มาปลดกันง่าย ๆ นะ
เออ
หรือเปล่าครับ?
<laughs>
<laughs>
ง่ายง่าย
ง้ายง่าย เห็นไหม
ง่ายง่าย
แต่บางที่ก็ปลดยากยาก เราเห็น Ruben Amorim อยู่กับแมนยูมาเป็นปี
แต่
เล่นครึ่ง ๆ กลาง ๆ เล่นไม่ดี
ต้องชมเชยว่าผมคิดว่าเขาต้องคุยกันรู้เรื่อง
อืม ว่าตอนเนี้ยขอเป็นอย่างงี้ก่อนหรือเปล่า?
เขาเขาต้องมีใช่เขาต้องมีธรรมนูญเขาต้องมีไบเบิลเขาต้องมีการตราเอ่อ เค พี ไอ มาอย่างชัดเจน
อื
ว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะในหลายๆภาคส่วนนะเอ่อแล้วถ้าไม่มีการพูดคุยอย่างชัดเจนอย่างนั้นแล้วเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอยากจะปลดก็ปลดโดยไม่ดูพัฒนาการไม่ดูอะไรเลยเนี่ย
มครับครับครับ อืมซึ่งมันมีประธานสโมสรแบบนี้ไง
เยอะแยะ
ครับ
เยอะแยะ
เดวิด ไอ้ตระกูลกิลอะนะ
เออ
ของ แอตเลติโก มาดริด อย่างเงี้ยที่ปลดโคชเป็นว่าเล่นน่ะครับ
เออ อืม
อืมๆ
พวกนี้ก็หาคนทำงานก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะก็ต้องเอาเงินฟาดอย่างเดียว
ครับ ใช่ใช่
เอาเงินฟาดแล้วก็คนที่ไปก็ทำใจตั้งแต่เดวันนะว่าฉันยอมโดนฟาด
อืมว่าโดนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เออโดนฉันก็ต้องยอมเพื่อต้องแลกกันประมาณอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม เพราะฉะนั้น
เออ
กว่าจะปลดนะครับ คือแน่นอนบางทีมันก็ยาก แต่สุดท้ายอะมันก็อาจจะ ไม่ได้ยากจนเกินไป มันไม่ได้เกี่ยวกับผลการแข่งขันอย่างเดียว มันอยู่ที่กระบวนการหลายสิ่งหลายอย่างด้วย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้แบ่งเป็นสอง สองตุ่ม
ครับ
ตุ่มใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือผลงาน
ครับ อ่า
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเรื่องที่ไม่รู้
อืม
แต่ในใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มันแบ่งเป็นตุ่มย่อย
อ่าอีก
ซึ่งตุ่มใครตุ่มมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ตุ่มสโมสรแห่งนี้มองพัฒนาการเป็นเรื่องใหญ่
อ่ะ
ตุ่มแห่งนี้มองเรื่องของตัวผลงานเป็นเรื่องใหญ่
ผลการแข่งขันไป
อ่าตุ่มเนี้ยมองเรื่องบรรยากาศในทีมโอ้โห
<laughs> บางที่เนี่ยไม่มีทั้งสามอย่าง
ก็บังเอิญ ไปไปถ้าไม่มีทางไปดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าทำไมยังอยู่ต่อ
<laughs> ให้ไปดูเลยอีกที ใช่นะครับ
ทำไมยังอยู่ต่อหรือทำไมยังไปได้
เออ ครับผมโอ้โห
ครับ
และ อี พี นี้เนี่ยมันมาก เพราะตอนแรกเนี่ยเรามองว่า อี พี เนี้ยเราจะทำช็อตสั้นครับ แต่จริงๆเนี่ยขบวนการแบบนี้มันช็อตสั้นไม่ได้ คุยไปคุยมา ก็เลยนำมาฝากท่านว่ากว่าจะปลดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับเงื่อนไขของเวลาครับ พี่สันได้ตอบทุกท่านไปหมดแล้ว
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ และท่านคิดว่า กุนซือคนไหนตอนนี้ควรโดนปลดมากที่สุด พิมพ์มาด้วยครับ สวัสดีครับ